ยัง คือถอนหายใจแห้งเถอะ
ก็ สามีที่เพิ่งออกกำลังกายอยู่
บุ้ยออกกำลังกาย รักษาสุขภาพ
นั่นแหละนั่นแหละ
ดีแล้วดีแล้วพลังดีแล้ว
แม่น
แต่ว่าจะลืมแล้ว เอานี่น้ำ
โอ้
อาหารเสริมเพื่อสุขภาพเพื่อกันนี่ก็ได้ ไม่อยากจะว่านี่
โอ้นี่แหละ ถั่งเช่า CORDY 11
หรือว่า CORDY 11 ว่าล่ะ
นี่แหละ ดูแลสุขภาพมันต้องเอาหลายแนวเด้
ดูแลสุข เอาธรรมดาละมันก็
นี่แหละ
สำหรับผู้รักสุขภาพ ปวดแข้งปวดขา ก็ใช้ได้เนี่ย
แมน เราต้องออกกำลังกายประจำ
กินลงไป
กินอาหารให้เพียงพอกินอาหารให้ครบห้าหมู่ พักผ่อน ทำจิตใจให้แจ่มใสน้ำ
ถูกต้อง
และ
แล้วก็
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี่ละ
เสริมอาหารหรือว่าอาหารเสริม
ทั้งสองอย่างนี่ละ นั่นแหละ
ใจพลังให้คอยถามเนี่ย
ถามโลด
แต่ว่า ผู้หญิงเนี่ยมีความต้องการสูงเอา
ผู้หญิงบ่มีผัว
บ่แม่น
ไม่ ผู้หญิงลามก
ไม่ใช่
เดี๋ยว ผู้หญิงหื่นกาม
ผิด
โอ้ ยอมเลยวะ บอกผมเลย ผู้หญิงอีหยังมีความต้องการสูง
ผู้หญิงเตี้ย <laughs>